การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้รับการประเมิน นายณัฐพล สิทธิแพทย์ ผู้อำนวยการวิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านห้วยยางสุภาพสามัคคีราษฎร์ รับตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านห้วยยางสุภาพสามัคคีราษฎร์ ตั้งอยู่เลขที่ 2 หมู่ที่ 5 ตำบลมาบไผ่ อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี มีเนื้อที่ทั้งหมด 5 ไร่ 3 งาน 80 ตารางวา เปิดทำการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 118 คน ประกอบด้วย ระดับประถมวัย 34 คน และระดับประถมศึกษา 84 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 12 คน ประกอบไปด้วยผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน ข้าราชการครู 8 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน บุคลากรสนับสนุนการศึกษา ตำแหน่งช่างไฟฟ้า 1 คน การปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยยางสุภาพสามัคคีราษฎร์ มีผลการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ จัดทำแผนการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการปรับปรุงแผนพัฒนาการศึกษา ประชุมคณะครูในการจัดทำโครงการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สถานศึกษาได้มอบหมายครูผู้รับผิดชอบโครงการ และครูประจำวิชา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดทำปฏิทินในการดำเนินงาน จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นรายบุคคล ศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อพัฒนาจุดเด่นและปรับปรุงจุดด้อยของนักเรียน วิเคราะห์ผลการทดสอบระดับชาติ เพื่อเป็นการพัฒนาในมาตรฐานที่ควรพัฒนา มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ โรงเรียนบ้านห้วยยางสนับสนุนครูให้เข้ารับการอบรมด้านวิชาการ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เข้าร่วมการอบรมพัฒนางานในหน้าที่ มีการรายงานการพัฒนาตนเองของครู มีการพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการ สถานศึกษามีการจัดสอนซ่อมเสริมให้แก่นักเรียนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้นักเรียนที่หลากหลาย มีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การจัดการเรียนรู้ตามความสนใจของผู้เรียน มีการจัดการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ DLTV เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผ่านวิธีการสอนของครูที่หลากหลาย จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน สถานศึกษามีการจัดทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอกโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน เช่น ห้องสมุด ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องตัดผม แปลงเกษตร สนาม จัดให้มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีคุณภาพและหลากหลาย สถานศึกษามอบหมายครูผู้สอนให้มีเครื่องมือในการวัดและรูปแบบการประเมินผลที่หลากหลาย อาทิเช่น การประเมินผลด้วยข้อสอบแบบอัตนัย ปรนัย การตรวจชิ้นงาน การสังเกต การสัมภาษณ์ การประเมินการปฏิบัติจริง มีระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน ดำเนินการจัดการนิเทศ ติดตาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการทดสอบในแต่ละระดับชั้นอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ มีการเยี่ยมชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอ โดยผู้อำนวยการโรงเรียน นำข้อมูลและข้อเสนอแนะไปปรับใช้ในการพัฒนาการนิเทศ
การดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย 1. มีการส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู การประชุมครูเพื่อปรึกษาหารือและหาแนวทางการดำเนินการพัฒนาร่วมกัน ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูไปอบรมความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับภาษาไทย มอบหมายให้ครูฝึกนักเรียนอ่านเขียนคำพื้นฐาน มอบหมายครูสอนซ่อมเสริมนักเรียนที่อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง และเด็กพิเศษ 2. มีการส่งเสริมสนับสนุนการนำความรู้สู่การปฏิบัติ จัดกิจกรรมต่างๆ ให้แก่นักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนไปแข่งขันในวิชาภาษาไทย มอบหมายครูประเมินการอ่าน การเขียนของนักเรียน และสรุปประเมินผล จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเขียน มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรม ส่งเสริมให้ครูผลิตสื่อ จัดทำวิจัยในชั้นเรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเข้าร่วมอบรมการผลิตสื่อและนวัตกรรมใหม่ๆ ประชุมครูแลกเปลี่ยนเรียนรู้หาแนวทางส่งเสริม พัฒนาการอ่าน การเขียนของนักเรียน
มีการวางแผนนิเทศและติดตาม สถานศึกษาวางแผนนิเทศชั้นเรียนในห้องเรียน และนิเทศการจัดการเรียนการสอนอยู่เสมอ
5. มีการสรุปติดตามรายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การสรุปผลการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนทุกภาคเรียน นำผลที่ได้มาพัฒนาและวางแผนเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาแต่ละตัวชี้วัด เพื่อให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ 100% ประชุมร่วมกันอภิปรายผลการดำเนินงานพัฒนาจุดแข็งและปรับจุดอ่อน
การดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณ 1. จัดทำแผนการบริหารงบประมาณ สถานศึกษาได้ดำเนินการประชุมครูร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำแผนการบริหารงานงบประมาณ จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานตามโครงการและกิจกรรม ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษานำเสนอแผนปฏิบัติการประจำปีและแผนบริหารงบประมาณ 2. ดำเนินการตามแผนการบริหารงานงบประมาณ สถานศึกษาได้ดำเนินการตามระเบียบการบริหารงบประมาณ การบริหารงบประมาณแบบโปร่งใส คุ้มค่า ตรวจสอบได้ ดำเนินการตามปฏิทินกิจกรรม โครงการ แผนปฏิบัติการประจำปี 3. มีการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา ร่วมวางแผนการใช้งบประมาณ รายงานเงินคงเหลือประจำวัน ทุกสิ้นเดือน บริหารจัดการระบบการเงิน พัสดุ คำนึงถึงประสิทธิภาพ ประสิทธิผล 4. จัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษา จัดทำรายงานเงินคงเหลือประจำวัน จัดทำทะเบียนคุมทางการเงิน 5. มีการดำเนินการตามระเบียบพัสดุ และการดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา
การดำเนินกิจกรรม การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา จัดทำแนวทางแผนในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคมมาใช้เพื่อประโยชน์ ประชุมครูเพื่อกำหนดแนวทาง วางแผนระดมทรัพยากร ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ระดมทรัพยากรจากภาคีประชาชน มาใช้ประโยชน์เพื่อการศึกษา เสนอแนวทางในการดำเนินการต่อภาคีเครือข่าย
2. ดำเนินการตามแนวทาง แผนในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคีประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา
3. การระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเพิ่มขึ้น
การดำเนินกิจกรรมการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ 1. จัดทำแผนการบริหารงานบุคคล สถานศึกษามีการดำเนินการวางแผนในการบริหารงานบุคคล โดยศึกษาระเบียบรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ วิเคราะห์ข้อมูลรายบุคคล กำหนดแนวทางการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำมาตรฐานการปฏิบัติงาน 2. ดำเนินการตามแผนการบริหารงานบุคคล สถานศึกษามีการมอบหมายให้ครูศึกษาตามแผนที่ได้เตรียมไว้ ทำคำสั่งและมอบหมายงานให้บุคลากรปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ตามแผนบริหารงานบุคคล
การดำเนินกิจกรรมการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ดำเนินการตามแผนงานโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา นำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและปฏิบัติงานในหน้าที่
การดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไป 1. จัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป สถานศึกษามีการประชุมคณะครู และจัดทำแผนงานบริหารทั่วไป ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในแต่ละโครงการและกิจกรรม 2. ดำเนินการตามแผนการบริหารงานทั่วไป 3. มีการบริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา 4. จัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่ 5. ดำเนินการตามแผนการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด
การดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครอง 1. สถานศึกษามีการประชุมวางแผนโครงการหรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน 2. สถานศึกษาจัดทำแผนโครงการหรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน 4. สถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน ในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ
การวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ 1. การวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่
ผลที่แสดงให้เห็นถึงความริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา โมเดลการศึกษา รูปแบบการบริหารสถานศึกษาด้วยห้วยยาง V โมเดล เป็นรูปแบบที่ได้สังเคราะห์มาจากหลักการและทฤษฎีการบริหาร โดยนำมาเชื่อมโยงให้มีความสอดคล้อง เป็นวงจรเชิงระบบ
ผลที่เกิดจากการบริหารจัดการสถานศึกษา 1. การมีส่วนร่วมจากการทำแผนหลายภาคส่วน 2. มีแผนการปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน การกำกับ ติดตามและตรวจสอบ การรายงานผลการปฏิบัติงาน ผลงานที่เป็นแบบอย่างที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีการบริหารงานโดยใช้ห้วยยาง V โมเดลเข้ามาบริหารจัดการภายในสถานศึกษาผ่าน TDCA การเผยแพร่ผลงาน สถานศึกษามีการเผยแพร่ผลงานประชาสัมพันธ์รางวัลต่างๆ ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของโรงเรียน